อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาสอนลูก สาม สอง หนึ่ง practice นะครับ ก็คือการเล่นถอยหลังโน้ตสามตัวนั่นเองนะครับ ช่องที่สายสี่นะฮะสิบ เก้า เจ็ดนะ แล้วก็ เก้า เจ็ด หก นะ นะ ลงขึ้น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  ต่อไปนะครับ สายสามช่องที่ สิบ เก้า เจ็ด สิบ เก้า เจ็ด นะ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นกระโดดข้ามมา สิบสอง สิบเก้า สิบสอง สิบเก้า แล้วก็ สิบ เก้า เจ็ด สิบ เก้า เจ็ด อ่า เราสามารถเล่นลูกเดียวกันนะครับ แต่คนละ octave ก็คือคนละโทนเสียงได้ที่สายหกนะครับ เริ่มจากช่องที่ เอ่อ ช่องที่แปดตัวนี้ ได้ทั้งสาม octave นะครับ สามารถเป็นลูกฝึกได้นะครับ วิธีการฝึกจริงๆก็คือ เล่นช้าๆก่อน กดหนึ่งโน้ตดีดหนึ่งโน้ตให้รู้สึกว่า โน้ตโน้ตมันดัง แล้วตัวเราเนี่ยกลับมาสบายให้ได้นะ พยายามหาท่ากดที่มันแบบเรารู้สึกว่ากดแล้วมันสบายมือที่สุดนะ อ่า นิ้วผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถ้าจับนิ้วดูเนี่ยจะไม่มีแรงอยู่ในนิ้วนะ แต่ละนิ้วที่ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย แต่ว่านิ้วนางที่กดเนี่ยจะค่อนข้างแน่นนะ เนี่ย เวลาปล่อยก็แค่ปลดแรงออกนะครับ เราจะไม่ เราจะไม่ยกอย่างนี้นะ เนี่ย มันจะทำให้นิ้วเราเนี่ยดูผ่อนคลายแล้วก็ รีแลกซ์สวยงามนะ แล้วเราฝึกกันเป็นท่อนเราก็จับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หรือว่าสามก็ได้ เนี่ย อุดสายก็ได้หรือไม่อุดก็ได้ครับ เปิดสายแบบเปิดสายอย่างนี้ก็ได้ อุดสาย โอเคครับ ใครที่สนใจเรียนกับผมก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ได้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแค่เดือนละพัน แล้วก็คอร์สออนไลน์ตลอดชีพนะครับ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีแบบฝึกทั้งหมด สามร้อย กว่าแบบฝึก ทั้งทักษะสเกล เทคนิค คอร์ด อาร์เพจิโอ ต่างๆ improvise ต่างๆ ครบหมดนะฮะ ใครที่สนใจ add ไลน์มาคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ